สวัสดีครับผมกลอินท์โสครับผมวันนี้นะครับผมจะมาป่วนในบ่อนวัวชนครับผมวันนี้ว่าผมจะโดนบาทาไหมครับผม อากาศมันโคตรร้อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยว่าผมจะโดนบาทาหรือเปล่า ป่วนวันนี้ ถ้าพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ากวนตีนเท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าผมจะกวนตีนแล้วผมได้ตีนกลับไปไหม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะสุดแค่ไหน
กวนตีนจริงนะไปแล้ว
อยากบอกว่าวันนี้เพราะว่าเรามาบนวัวชนนั้นซึ่งว่าติดรับกันวัวชนคืออะไรงากับ นี่เราจะมาเล่งานก่อนว่างาน น่ากินขนาดไหน ในร้านในงาผมรีวิวได้มั้งงา ผมอยากรีวิวงายัง
ได้ทุกร้านเลยครับ
ได้ทุกร้านเลยใช่ไหม
ครับผม
งาที่งานี่สำคัญนะกูบอกให้หัวต้องกินงาครับ ถ้าว่าคนกินได้ไหมกินได้เหมือนกันคนไม่จะมาเลยกินย่อมกินหญ้า พี่ว่ารีวิวหญ้าได้ไหม ร้านไหนผมรีวิวหญ้าได้มั้งนี่
เล็กเลยก็ได้ละ
ร้านแรกเลย
เล็ก
ซึ่งแต่ยาบอกผมรีวิวร้านแรกเส้นร้านแรกสัตว์มาร้านนี้ซึ่งสุดท้ายผมก็ไม่ได้รีวิวหญ้า สุดท้ายจบแล้วถึงหญ้าผมรีวิวไหมนี่มีไหมหญ้าผมไปรีวิวแต่โคตรหญ้าละแต่เดี๋ยว
เลยครับตามลายตรงนี้
ในหญ้าละในใครหญ้าผมรีวิวบ้างพี่เจ้าผมรีวิวไหมหญ้าละตัว รีวิวได้ไหมหญ้า
ตามมาไปจ้า
ได้ไหมเราโอ้โหเหลือใครดีอ่ะตุ้ยเสียงก็ไม่รีวิวยาวะ เล่นตัวจังเว้ยเคยวะ พี่ดาผมรีวิวยาได้ไหม รีวิวได้ไหมยา เกมไหมผมรีวิวอ่ะยาวะ พี่ดาผมรีวิวยาได้ไหม ได้ไหม ผมลองชิมเลยที่ว่ายามันกี่ร้อยไหมยาที่พี่ดาปลูกกัน
เจิ้น
ผมหวนถูกตัวบอกว่าทุกคนจะกินยาทุกคนลองกินแล้วยา ว่ามันว่ายานี่มันเปลกกว่าพี่เจ้า มันดีนี่ทุกคน ผมพารถไปบ้านรับใกล้ที่บ้าน <laughs> ได้ไหม
ว่าไปตักป่าพันมาน้อย
นะทุกพี่รับลูกเองไหมอันนี้
ลูกเอง
กลัวเดี๋ยวยากินดีพี่นะ อย่างนี้ พี่รับกว้างหลานนะผมเอานู่นเลยหลานนะสิว่าหลานผมไม่กว้างปวดใจไม่ได้ผมพี่รับกว้างหลานเลย กว้างหลานเลยเราเจอหลานแล้วกว้างหลานผมเปิดหลงมาเอาผมเขียนยาหลานตัวเดียววันนี้เอาหลานแล้วเจอหลาน ใกล้ทุกวันไหม
ไม่มีเจอหลาน
ไม่มีเจอหลานใกล้ทุกวันไหม
ใกล้ตุกบอล
ทุกวันเลย ทุกคนจำหน้าแกไว้นะทุกคนจำหน้าแกไว้นะยาหลานแกกินดีนะผมหลับประกันกินดียา น้องมาเนี่ย ยันคือว่าเนี่ยน้องก็จะมีแฟนเป็นวัวชนเนี่ยถึงเอาอย่างไร
ไม่เราชิมยาก
น้องคิดไงได้ไหมลง
ชิมได้ชิมได้
ไปจ้ะ ชิมเนี่ยน้อยอย่างเงี้ย
ดูแล้ว
ดูแล้ว เจ้าน้องมาทำไรเจ๊นี่
มาหลักเธอ
เอายาไอ้เหี้ยมาหลักแท้วะเฮ้ย ความรักไม่ใช่ซาบูนะน้องที่มาได้เรื่อยๆไม่ได้นะน้องนะ
เนี่ยเพิ่งมา
เพิ่งมาเหรออ๋อยาร้อยแม่หลานพี่นั่งนี่เนี่ย
ลอย
อร่อยมากเหรอ
ลอยมาก กินมามาเดี๋ยวย่า
จริงเหรอถึงอยากกินผีไหม
อย่าแตก
อยากกินผีไหม อยากเลย
ฮะ
อยากกินผีไหม ไอ้ ได้น้องนะเอานะกับเอ้ยน้องกินยาเป็นเมื่อเรานะเว้ย
ยาลอยยาลอย
ลอยเอ้ยไม่ยาลอยพวกมึงเลยเว้ยยาลอยนะ ที่สำคัญนะเว้ยหัวชนนี่กูทำเลยว่าใส่อะไรเดี๋ยวเขาต้องใส่เสื้อหัว บอกผมอยากทำไหนโบสักก้อยทุกคนว่าเฮ้ยใส่มึงให้เสื้อหัววะนี่ผมมาถึงกลางหัวชนเลยนะเว้ยนี่แต่ละคนดิน้องบ้ามาดิ มาดิ ใส่ยังคนต้องใส่เสื้อหัววะ คือตำแอ๊กเกิดตำซ่งเออตำไปว่ากูจะได้ปะนั่นเออ
ไม่รู้กันผม
เอา ไปแล้วพี่ว่าวะแรกเลยก่อนเลย นี่ผมจะอู้แหละผมอยากจอมูกลักทีกันว่าแบบว่าว่าจะอยู่แบบไหนใช่ไหมไปเวไหนใช่ไหมวะจอมูกแหล่แรกทีได้ไหม อยากอยู่เวไหนก็ได้ใช่ไหมอยาก ปีหลับจอมูกไหม
เอาไม่หลับ
ไม่ ไอ้เหี้ยพี่แกไม่หลับจอมูกว่ะไปจากคนที่วัยรุ่นเฮ้ย ตามที่เขาใส่จบใส่เสื้อหัววะ
ชุดเด็กเลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงวัวต้องใส่เสื้อวัวถ้าเด็กเลี้ยงควายอะ
ทำเสื้อควาย
ทำเสื้อควายแล้วอุ้ยได้ว่ะเจ๊มันได้ว่ะ พี่ยาวเคยกินยาไหม
ไม่
อ่ะยามันไม่ลองพิษแล้วน้อง คิมิโนโตะเดกอดีดอจาเตตาดาดิตรงนี้กันสิลาเพียงไป น้องใส่เสื้อหัว เป็นตาจนเปีย ตาจนเปียต้องใส่เสื้อปีกันใช่ไหมหรือต้องใส่ใจปี
ใส่ใจ
ไอ้จู ไอ้ยี่ต้องใส่ใจว่ะเฮ้ยจริงเหรอ จริงไง รับเร็ว
อย่างเรียกไม่
เป็นยังไง
เดี๋ยวเลยให้
เชิญสำหรับปีนี้ ไอ้สำหรับปี
หนึ่งก็จอง
เดี๋ยว อะไรวะ
ไม่ผมไม่ตามเจอจองนี่
เจอชอง น้องรถจักรชองหมักซีมา
ไม่
มันใช่เย็นแต่ก็ค่ายน้องก็เจไหม
หมักสีไรสี ใจเย็นสีเดียว60ครับสแกนยังผิวเอาไปสแกนยัง
ใช่เย็น
มัน ที่เลือดดำเลย
เฮ้ยนี่นะเว้ยเดี๋ยวเราจะเข้าได้ผือปะ โอ้ตรงนี้นี่ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกแล้วเว้ยเราเข้าข้างในไม่ได้เดี๋ยวเราลองเล่ซิว่าหน้าตาอย่างผมจะเข้าข้างในได้ไหมนะเดี๋ยวเรา พี่เบ้า พี่เบ้าจนไหมวันนี้หัวไม่จนไหมไม่แกไม่จน แกไม่จนนะวันนี้หัวแกไม่จน โอ้เข้าทางไหนวะ
ไม่ตัง
ฮะ ทางนู้นไม่เข้าทางนู้นไม่
มัน
เฮ้ยโน้ยเราเข้าไปเลย อยากเจอว่ะอยากแบบว่าเฮ้ยอยากกวนตีนจังเลยว่ะ คืออย่างหน่อยถ้ามาแล้วเราต้องได้เข้าไปข้างในนะเว้ยคือว่าเป็นเพื่อแบบว่า ไม่ว่าเป็นเพื่อ <laughs> แบบว่า กูต้องได้ข้าวอ่ะเล่ที่ว่าถ้าว่ากูไม่มีบัตรนี่กูจะได้ข้าวไหมนะทุกบอกเฮ้ยพี่ครับขอข้าวไหนได้ไหมครับทุกคนเขาจะว่าเป็นเพื่อแต่แล้วเราลงไปเล่ข้างใน หรือว่าเรา คือว่าเราเป็นว่าเราถึงข้าวไปเฉยๆรู้เดี๋ยวไม่บอก แต่ของไทยตังไว้นะถึงเลยเขาว่าปืนนะจะเดินข้าวไปเฉยๆแต่ของไทยตัง ข้าวที่ ตอนหัวเราไม่ได้นะเว้ยเพราะว่า เราต้องซื้อบัตรโอนต่อข้าวได้ว่ะอย่าเบาข้าวข้างในไหม ข้าวมาดิ ไอ้ยาจะนู่นสิไอ้เหี้ยมึงซีจังวะ ข้าวข้างในไหม ขึ้นข้าวได้ป่ะ
เข้าใจบัตร
ฮะ โอ้ใจบัตรจะมึงมีบัตรไหม
ไม่มีเข้าพี่
เข้าพี่ต้องใส่กูเข้าไม่ได้วะ ใส่กูเข้าไม่ได้
โอ้ยออกมานี่ก็ได้อยู่แหละกัน
เอาข้าวกันข้าว เหี้ยข้าวไม่ได้วะ ทุกกูทำผือต้องข้าวได้นะ ทำผือว่าต้องข้าวได้พี่วะ
เบียร์กับข้าวได้
ฮะ
เบียร์
แต่พวกไอ้เนี่ยเบียร์ข้าวได้ไหม
ไม่ได้
ทำน้องตัวทำบุกที่ปีนกำแพงนั้น
ก็จับ
โอ้ก็จับเลย ทำผือได้มั้ย
โ
โอ้พี่ครับเดี๋ยวผมทำคำเดียวผมทำผือได้มั้ย
เดี๋ยวบอกอะไรมาไปนั่งว่ามือเดียว
ไม่ทุกเดี๋ยวบอกผมกับเดียวได้ไหมผมทำต้องทำผือได้มั้ยทุกว่าจะเข้าได้ ทำใจ ทำใจ พี่บ้าทำใจ ไอ้สัสเอ้ยทำใจเลยเหรอ เออทำใจเอาทำใจ เอาแต่ซึ่งเราก็ไม่ได้เราจะไปรีวิวถูกคอกวันนี้นะกูไปรีวิวถูกคอกที่ว่ากูจะโดนตีหรือไม่วันนี้ถูกคอกนะ เตรียมตัวรับมือกูไว้เลยว่าถูกคอกนะอย่าไปรีวิวเลยถูกคอก น้อง ไปกันไปกันไปกัน ไปกันเร็วไปกันเร็ว ไม่เคยใจดำจังว่าเวรุ่นวะ
พอกอยู่งั้นดาวอยู่กัน
ฮะ
พอกอยู่งั้น
ไม่กูอยากพลอยแบบว่าคนเดียวเขารับคอกันคืออยากพลอยหลอดเขาเป็นคือแบบว่าอยากไปแบบไปกันเข้าใจไหมไปแบบไปกัน ถึงนี้สุดแต่ผมก็ต้องเดินนี่นะ แต่เนี่ยลานดีจริงดีจริงเดียว ผม confirm เลยแปลงดีเลยอันนี้ กินต้องวิ่งอย่างแรง
ไม่ออกเลย
ไม่เอาเลยครับไม่เอาเลย พี่บ้าพี่เอาจนไหมหัวฟ้องหมดพี่เอาจนไหมวันนี้
จนงับ
จนเหรอต้องกอกผมอยากรีวิวขอกอย่างนี้ขอกไหนได้ไหมเอาโคดีส้นโตเดียวเลยยังโคไหนได้ไหม
จนแล้ว
ไอ้ยายยังคงเคยมังนี่เตะโกเปลี่ยมหัวไปแล้วเปลี่ยมแต่ว่าล้อไปแล้วมันยังมาเอา
ในบอลเนี่ยวิ่ง
ไม่แต่ว่าเขาจูงข้าไปตัวเดียวมัน
อ๋อ
กันนู้น
ตีอีมัน
ปีเบาโลเลยตรงนู้นนู้นมั
ฟังนู
วจะเข้าทางนั้นเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
ก็ป่ามัวเข้าทางนู้นเดี๋ยว
ของขาฟังนู
เตะปักตัวเนี่ย
ที่ประตูทางนั้น
ได้เดี๋ยวผมไปล้อมหัวเลยที่ว่าหัวมันแข็งกับผมนี่ ไปก้องไก่แข็งวานนะ อะไรคือผมอยากรู้ไงว่ามันแข็งจริงไหมคนชนว่ากับของเราไก่แข็งวะเห็นไหมเออเดี๋ยวเราไปดูดิว่าของไก่แข็งวะ เดี๋ยวปนี้นะเว้ยเดี๋ยวถ้าว่าจุดในนา เราตบเลขเอาเสื้อแบบเด็กช่างได้ไหมเออเราตบแบบเด็กช่างเลยเอาเสื้อเนี่ยถ้าเร็วเปรี้ยวขนาดไหม สวยนะครับผมสวยนะครับน้องๆผมสวยนะครับ จนเลยไหมเรา จนเลยไหมนี่จนไหม จนแล้ว ก็แสดงความเสียใจ กีฬานะเว้ยมีแพ้มีชนะใช่ไหมผมหนังตาเดียวกับผีบ้าก็เลยแล้วไหม คุณโลในชีวิตนะมันต้องไปโตนะเว้ยมันต้องไปโตนะเว้ยพี่บ้าต้องไปโตนะพี่บ้านะอย่าท้อพี่บ้า เห็นไหมสู้ๆนะพี่นะครับ พวกเนี่ยต่อจังเดี๋ยววะ ไป เดี๋ยวเราไปข้างใน ตรงนี้ข้างในผมเข้าได้ไหมนี่ เดินเข้าไปได้ไหมนี่ข้างในนี้ผมเดินเข้าไปได้ไหม
ได้แต่ว่าอยากเข้าหัวก็แต่ว่า
มาผมเดินโชว์ความรู้ผมเฉยๆนี่ได้นะ แต่เดี๋ยวแต่ว่าผมตกตีเลยผมมาบอกอยากพี่บ่าวนะ
ได้ครับ
โอเครับประกันนะมาเก๋ๆนี่ คนนี่ผมมีคนรับประกันนะเว้ยแต่ถ้าผมตกตีเลยผมมาเรียกพี่บ่าวได้ไหม
ได้ครับ
โอเคนี่นะพี่อยู่ในนี้นะโอเคได้เดี๋ยวเราโชว์ความรู้ความสามารถของเราเลยว่ะจะโดนบาทาหรือไม่แต่ผมอยากโดนอยู่กันนะไปเลขข้างในเว้ยว่า ผมจะเดินเห็นว่าอยู่หัวปีว่ะ เราตุ้งข้างเลย เฮ้ยวันนี้มันไม่ธรรมดานะเว้ยแต่ว่าเรามาเดินโลดๆนะถือว่าเรามาเดินตักเดนแล้วกัน ชื่อชีวิตกูซ่อนเองมาเดินดักเด็ก โอ้ยเลย ค่อยเรา ไอ้เหี้ย เฮ้ยโหว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ นี่นะเว้ยนี่คือธุรกิจไงนะสำคัญนะนี่ทำไม นี่ส้นๆหล่อนๆนะเว้ยจริงๆส้นๆหล่อนๆเลยนี่ กลิ่นอย่างติดมือเลยนี่กลิ่นอย่างได้อยู่ แต่เดี๋ยวไม่กูกินหญ้าที่กินขี้เราด้วยไม่ได้นะเว้ย จริงๆนะเว้ยไม่ได้นะเว้ย
ตรงเท้ามันข้างใน
จอดครับจอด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  จอดครับจอดจอด โว้ยตกไปเดี๋ยวเฮ้ยกูตกตื่นไม้วะ เฮ้ยไม่ได้เว้ยกูต่อยเดี๋ยวนะเว้ยลงมาลงมา พี่เบา ดูแลเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดูแล ไม่นี่กู ต้องออกมาให้ตุลาก่อนใช่ไหมวะเอ้ยแบบว่ามันเผื่อแบบว่าอยากตุลาวะใช่ไหมบอกว่าอยากตุลานั้นแกอยู่น้อยวะเดี๋ยวแล้วพี่เบาดิให้เรือคนน่ะจองก็บินแต่เดี๋ยวตัวไม่ได้เรือ ตายจองก็บินเยอะใช่เรือคนนะ เดี๋ยวผมลองให้ลองนี้ผมต้องมาล่อแกนะก็แกคนดังไงก็เลยกูต้องมายืนล่อแกก่อนนะเออว่าเฮ้ยไอ้ยากูต้องมายืนล่อว่ะไปว่าเฮ้ยต้องมายืนล่อเฮ้ยยังไงวะ
ต้องคุยละ
พี่บ้ามาดิตุลาเดี๋ยวยาเยโด เด็กเดียวจำได้ไหมเราพูดอะไรกันหน่อย ว่าพี่ว่าจนไหมวันนี้ต้องพี่ว่า
ไม่ครับจนวันหลัง
จนวันหลังจนวันนี้ที่มันจนคอของในจนมั้งวันนี้
ก็มึงมานาเลย
นานเร็วเฮ้ยอย่าพาผมไปที่ดิหกเตนาน ได้ไหมลูก
เดี๋ยวแบบผมไม่แก่อ่านกัน
หรือไม่หรือบนพื้นราวไปไงอะพื้นราวลูก ได้ไหม โอ้ถึงผมทำบีบาที่บ่เห็นก็ต้องใส่เสื้อหัวจนแอคเตอร์หรือว่าเป็นพื้น
มาไม่ใช่
ตำมา
ไอ้ได้รู้ว่าทีมเดียว
อ๋อ ผมสงสัยว่าเอ้ยบอกใส่คนใส่เสื้อหัวจนมาอ๋อ ให้ได้รู้ทีมเดียวกัน
ครับผม
อ๋อ
มันเด่น
หอมเด่น
ครับผม
ถึงมันมีแบบว่ามีถืบโดนถืบได้มั้งไหมเวลา
ไม่
ไม่นะเขารักกันทุกคนนะ
ครับ
อ๋อ
รักกันดีเหมือนกันนี่
ถึงเจออะไรไอ้ตัวที่น่าเจออะไร
ไอ้เจอได้เลยไม่รู้ก็
อยู่ตรงแถวนี้
มันพอเลียไปกันตึ้ง
ได้เดี๋ยวผมจัดการเองโอเคครับเดี๋ยวผมไปเล่ตัวทีนาวันนี้กี่เซน กี่
3 เซน
ซับเจ็ดโดไปครับขอบคุณมากแล้ว
ครับผมครับ
นี่คือนะเดี๋ยวกูจะไปประกาศหาตัวทีนาเลยว่ามันจะเฟี้ยวกันนั้นแต่เดี๋ยวกูอยากเอาหัวนี่ไปชนเล่ว่ะหัวมันหัวกูไปแข่ง เราว่าน้อง ข้อชนที่ที่ครับ เงียบจังเดี๋ยวมานี่เงียบจังวะ เงียบจัง จิตหลวน น้อยวะ เห็นก็ว่าจะมาโคกหนาต้องมีคนมา น้อยเดี๋ยวน้อย น้อยวะ
นี่ มา
น้อยวะ น้อยวะของไหนวะ ของไหนนะเดี๋ยว ของไหนชนนะเดี๋ยว เจ๊ออกมาดิเจ๊
ออกไปไหนยายเดียว
ผมกี่การเข้าไปได้เอาเจ๊เอาข้างนอกได้ไหมคืออะไรผมเข้าไป เข้ามาไหม นี่เขาก็ถ่าท่ายนะเว้ยถ่าท่ายพิดคนนะผมบอกเลยถ่าท่ายพิดคนนะ เดี๋ยวผมไปหาเจ๊ดีกว่าพี่เจ๊เฮ้ยยังไงวะ ได้ข้าววานาว่ะเฮ้ย ได้ข้าววานาว่ะพี่เบ้าพี่เบ้า พี่เบ้านา
หน้า
เต่าไร
หน้าตรงเรียน
เย็ดดอ สุดยอดกับพ่อโอ้โหสุดยอดจริงว่ะจุ๊บเดี๋ยวมีความรู้สึกเหมือนปืนมั้ง
ภูมิใจอ่ะ
ในตัวนี่นะ
นี่
ไอ้โด้ยลงมาเล่ตัวนาว่ะวันนี้อีพีนี่นะกูบอกเลยนะว่านะว่านะมาเล่มันโตกูไม่ว่าจะ
ไม่โต
ตัวว่ามันไม่โทษมันโยนว่าอะไรผมจะมา เจออะไรอยู่อันนี้
นั่งละเป็นระยะใหญ่
ตาไหนเจ้า สุดยอดจริง สุดยอดว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ย สุดยอดว่ะ นี่นะหัวนะ เห็นมาจากคลองผมไม่อยากกล้านี่เห็นไหมตากคลองเห็นไหมผมบอกแล้วเราว่าไงดีนะเราว่าไงดีมาจากคลองมา มุ้ย ตากคลองมา เห็นไหมผมบอกตากคลองผมกลัวไม่ถูกยัง เห็นไหมหันสวยนะไหม ยอเล่ต่อ ผมถ่ายรูปกูได้ไหม
ได้
ตุ้มตัวหลับประกันไหม
ไม่จน
เออไม่ชนใช่ไหม
จนอยู่แล้ว
ต้องหลับประกันไม่ได้
เออตัวเล่ดีเว้ยแต่เดี๋ยวผมมีวิ่งขึ้นเจียกนี่แต่เดี๋ยว ตัวหลับประกันได้ดีนะ ไอ้นี่นะเดี๋ยวนี้ผมขออยากยืนนะครับนะหน้าลูกบ้านะโอเคลูกบ้าโอเค
มันอยากโคตรเดี๋ยวมัน
อันนี้นะอันนี้อันมึงเนี่ยแต่เขากูก็กลัวนะแต่กล้องไม่แต่กูไม่กลัว เอออันนี้นะเว้ยอันนี้คือ พระคนให้เจ๊ไงเจ๊ไงเจ๊ไงได้คนนี้
แม่ทุกคนเลย
จริงเหรอโอ้ยยาวเว้ยไอ้เหี้ยโปรโมทเลยเว้ย ไม่อยากทอดเวนเลยว่ะแต่เห็นไส้ตาที่เจ้าเลี้ยงกู เจอแล้วครับ
ทอดเวนก่อน
ทอดไอ้ยา นี่ คนถ้าผู้ชายคอนะผมจะไม่ทอดนะแต่นี่แต่ว่า
ด้วยทอดกางเกง
ไอ้ยาเลยนะโอ้ยเจ๊โด้มันว่ะเฮ้ย ได้ว่ะเฮ้ยว่ะได้ว่ะ
โจมือมาโจมือ
เฮ้ยเจอแล้ว เฉยเลยไม่เฉยเลยไม่ผมได้เฉยตัวไม่ต้องเด็ดเทียมผมเฉยแล้ว
เชื่อเพื่อน
แต่ว่าเฉยเพื่อนถึงมี
เชื่อหัว
เจ้าของโคเจ้าของงัวหรือว่า เป็นเจ้าของงัวกัน
ใช่
อ๋อนี่คือเป็นรวมด้วยช่วยกันแบบนี้เหรอ
ไม่เป็นคนเดียวเลย
เป็นคนเดียวแต่เนี่ยเอง จูงเอง
ใช่
วิ่งเองเดินเอง
ใช่ ใช่
สุดจอดจริงผู้หญิงคนนี้ไปเจ๊ไปผมตัว
จริง มาเป็นเดียวหัว
เป็นผู้หญิงอย่างแข็งแกร่งนะเว้ยจริงโอ้ยจริงว่ะก้งจริงว่ะ ถึงวันนี้คนนี้นากี่ตัวเลย
อืม
วันนี้นากี่ตัวเลยไม่
เนี่ยนะตัวเดียวเลย
ตัวเล็กวันนี้
อืม
ชุด
มาชนโคเลย
เอาจึงกูเลยถึงหลังจากนี้นามั่งเลยไหมคน
อืม หน้าเลยเหรอ
นาเดียวกัน
หน้าถูกโคเลย
เจนี่นาที่นะ
ไปเอาพาซ้ำซีมาพก
ถึงผมบอกเบอร์ไปนั่นเหรอ ไอ้หนูบอกสามสี่หนูบอกผม
โอ้ยเราสุดยอด
สุดยอดจริงเจ๊เจอแล้วข้อดังๆดิ
อ๋อแล้วบอกว่าเจอเพื่อน
ไม่ผมจำเจ๊ไม่ได้เลย
เรียกทีหลักก็ได้เลย
เห็นไหม สุดยอดว่ะ เรียกเจอพูดไหมอยากกินหลักกันได้ว่ะเฮ้ยจริงๆก็ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยครับ
เด็กขาทีหลัก
เอ้ย นี่กูจะว่านี่กูจนหัวกูจนนะกูบอกจริงๆนี่คือกูได้จับมือเจ๊นี่นะจริงๆนะ เดี๋ยวนี่จีบเจ๊ด้วยเดี๋ยวเราไปข้างนอกว่าผมยังไม่ได้ตีนที่วันนี้ผมต้องมาส้นตีนให้ได้วันนี้ผมอยากหาส้นตีนจริงๆนะเดี๋ยวเราไปหาส้นตีนก่อน พี่ว่าไอ้ตีนผมได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไอ้ตีนผมได้ กี่เอาหน้าแต่ผมพี่ว่าถ้าพี่ให้ตีนให้ตีนตะกี้ที่ดิ
ได้ลงได้เลยตักดี
ตักที่เหรอตักที่แน่นๆเลย
ตักดีแน่นๆเลย
ได้นะแต่พี่บ้าไม่พือพี่บ้าไม่ให้ตีนผมไม่ได้เพราะพี่บ้าหน้าวันนี้แต่เดี๋ยวเกณฑ์หลับหลบหน้ามันจะไม่เหมือนเดิมนะ
ได้ ได้ ได้ได้
โอเคนี่ถือว่ารวบอยู่นะผมอยากได้ตีนจริงๆแต่ว่าพี่แกหน้าตะโกนเนี่ยก็เลยว่าไม่ได้ละนะ โอเค ไม่พือพี่นะ
ครับ โอเค
ครับเดี๋ยวผมไปหาตีนต่อ
โอเคครับนี่ไปกบกันด้วยเดี๋ยว
ได้ครับ ไม่ผมนิ้วผมลายตีนมันเลยเดี๋ยวไม่มีใครให้ตีนผมจริงๆกลับมาโกเองว่ะโกเองตีนก็ไม่ได้นะทีนี้สรุปว่าผมไม่ได้ตีนใครนะ ผมนี่แต่ผมว่าอยากตีนจังครับ อยากตีนจังครับ ไม่ตีน เห็นแล้วไหม ไม่มีตีนเดี๋ยวเราไปถ้าตรงนี้คิดว่าเฮ้ยมึงไม่ต้นว่ะเดี๋ยวเราไปไหนกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หนาวไหมหนาวมาก เอาไม่ขาดนะ เอาไม่ขาดได้ไหม ยาย บอกอะไรครับ
ตามบอกรอยนี่
จำบอกเลย
อร่อยมาก
ยายว่าโอ้ตักลอยไหม อุ้ยยาย สำหรับผมบอกเดียวพอยาย บอกเดียวก็อยู่สำหรับผมนะ ยายว่าเอาตักบอกมาพวกคอยเอาไงสำหรับผมบอกเดียวก็อยู่อะไรเอานักไหม ดีวะ ขอทดสอบได้ไหม ได้ไหม
เอาทำอย่างของผมดีไหมเบิร์
จริงอ่ะ
มัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอินโซด้วยผมได้เจอใหม่กดอินโซ EP นะ ช่วยกันเดี๋ยวตามไป ช่วยกัน